กาเจอร์ สุดยอดแชมพูสุนัขที่ข้าวนึ่งเลือกใช้
นึ่งจะเอาน้ำเย็นใช่ไหม เอามา เดี๋ยวให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นลูก เอามา เอาน้ำเย็น
ถ้วยหมาแล้ว
ถ้วยคนกับถ้วยหมาก็อันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้โห
ถ้วยกับข้าวถ้วยข้าวนึ่งอ่ะอันเดียวกัน นึ่งมานอนตรงแอร์ลูกมานอนตรงแอร์แล้ว
เขาหนึ่งติดพิมพ์มากครับติด
แล้วตัดมาที่เรา
ไม่เลยนะครับเรียกเสียงสองเสียงสาม ขนมถืออะไรเขาก็น้อยมากที่เขาจะมาหานะครับเพราะว่าเขาแบบ เขาติดแม่มากคือพิมพ์เนี่ยกับข้าวนึ่งเนี่ยเหมือนเขามีอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่างแล้วก็เวลาที่เขาคุยกันหรือเขาเนี่ยเขาจะรู้เรื่องกันสองคน
เขาเนืองลูก
ลงเถอะนะ
แม่ไปสระผมแค่ครึ่งชั่วโมงเองลูก
เออ
โอ้ย
เหม็นแม่เหม็นปาก
ครึ่งชั่วโมงอย่าง บ่ต้องมาว่าแล้วว่าครึ่งชั่วโมงนะ ข่อยนึกว่าเจ้าไป3 ปีข่อยขึ้นฮอดเจ้าหลาย
โอ๊ยไม่ต้องเนี้ย
พอแล้วเนืองลงได้แล้วโอ้กระโดดให้อุ้มอีกแล้วเหรอ
เออ ลงเลยเอาลง ลง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันไม่ลงเออ แล้วมันจิกหลังเขาน่ะ ลงดิลูก เอาลงลงเออ โอ๊ยเขาน่ะ
แค่มองตาก็รู้ใจเลยกับพิมพ์คืออุ้มหน่อยขอขนมหน่อยเกาท้องหน่อยร้อนอยากเข้าบ้านหรืออะไรก็ตามแต่คือเหมือนเขาคุยกันได้อะสองคนเนี้ยเขาติดกันมาก
ไม่ห่างกันแป๊บนึงก็ได้หรอมันอะไรขนาดนั้น
อุ้ยประตูพังอ่ะ เนื้อประตูพังลงไป
เฝ้าจนถึงหน้าห้องน้ำ
ไป
เอาทำอะไรเอาไปเดี๋ยวอยากให้อุ้มอุ้มมันเนี่ย
เปียกมันเปียกมันเปื้อน โอ๊ย จะขายของ แล้วเหยียบนมคุณอะแม่ดูเอาถ่านเสื้อในกูเป็นที่เหยียบ
ปิ้น
เนื้อ
หนึ่งพอแล้วลูก
จะขายของ
โอ้ยอย่าพูดหลายเนื่อง จะให้อุ้มทั้งวี่ทั้งวันไม่ได้ดิลูก
ต้องขายของแล ว แล้วเราท่าได้เลยนะดูดิ แล้วแบบตอนแรกอะเหยียบนมกูเป็นฐานเชีย
คำถามต่อไปครับ รักข้าวนึ่งแค่ไหน
อุ๊ยก็รักแต่ว่าก็รักเท่าๆกันทุกตัว แต่ว่าข้าวนึ่งก็จะมีนิสัยแค่ขี้อ้อน แล้วก็มีความ VIP เพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็จะแบบมีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยตัวอื่นก็อาจจะแบบแฟนคลับน้อยอะไรอย่างเงี้ยรักมากก็คือรักก็รักแต่ทุกคนก็รักข้าวนึ่งแล้วไงเราก็รักไม่ต้องข้าวนึ่งมากก็ได้เราก็รักพอดีพอดีเราก็รักตัวอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รักมากรักเหมือนพี่ๆเลยนะครับแล้วก็รักเท่ากันทุกตัวครับ
คิดว่าข้าวนึ่งรักเราไหม
รักครับรักแต่อาจจะรักเฉยๆรักแบบเฉยๆรักอาจจะแค่ มันรักกูไหมวะ คิดไม่ออกว่ะเออรักแหละรักเขาก็ต้องรักแหละเออเราก็เป็นพ่อเขาเนาะเขาก็ต้องรักแหละแต่เขาอาจจะรักไม่เท่าแม่ไง
อ่ะขอโทษใหม่สิลูกลูกเดินออกไปนอกบ้านน่ะ
เดินไปนอกบ้านไม่ได้
ขอโทษ ขอโทษ
เดินไม่ได้
เอา
แล้วไงกอดแล้วไงนะครับน้อยใจอยู่ที่หน่อยเดียวไม่เป็นไรนะครับค่อยๆค่อยๆเอาใจเขาละกัน เขาให้หัวใจสี่ห้องไปกับแม่เขาหมดแล้ว
ข้าวนึ่งเดี๋ยวมานะ
แม่ไปแป๊บเดียว
ไปสระผมเดี๋ยวมาแค่สระผมเฉยๆ เดี๋ยวมา
โอ้ยแม่ประกล้าออกบ้านไปใส่แล้ว
ไปสระผมลูกชั่วโมงเดียวเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาลูกนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาลูก บ๊ายบาย
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
ไปแป๊บเดียว
ชั่วโมงเดียว
ไปแป๊บเดียวจ้า เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยว ไปไปไปรีบไปรีบไป
ข้าวนึ่งติดเราไหม
ไม่ติดเลยไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียว คือบางทีนี่คือเดินผ่านเหมือนอากาศ หายไปกับพิมพ์2-3 วัน คือมันก็วิ่งมาหาแต่แม่มันคือกูมีหน้าที่แค่ถือโทรศัพท์แล้วก็อัดคลิปแล้วก็พากย์นะครับสำหรับอยู่ในสายตาคนหนึ่งนี่คือไม่มาตั้งแต่แรกน้อยใจอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวแม่มา เข้าไปแม่ ไปลูกไป เออ แม่ไปฉาบผม แม่ไปฉาบผมนึ่ง โอ้ย แม่ไปฉาบผม
มองเห็นอนาคตข้าวนึ่งเป็นยังไงบ้าง อนาคตของข้าวนึ่งจะเป็นยังไงต่อไป คิดว่า
ก็เป็นหมาตัวเมีย ครับ <laughs> แล้วให้มันเป็นไงวะ ก็เป็นข้าวนึ่งก็เป็นหมาตัวเมีย แต่ก็ไม่สวยเท่าข้าวสากหรอกนะลูก ไม่สวยเท่าข้าวสากหรอกข้าวสากสวยที่สุดแล้ว
พิมก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่าไม่ได้เรียกว่า ในอนาคตของเขานึ่งพิมก็ไม่ได้คาดหวังอะก็ให้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของเขาไปแล้วเราก็มีหน้าที่แค่ ดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ในแต่สถานการณ์นั้นๆน่ะจะเป็นยังไงมากกว่าคือเราก็ไม่ได้คาดหวัง
อนาคตเขานึ่งก็ให้เขาเป็นตัวของตัวเองครับก็เขาก็จะมีวัยของเขานะครับตอนนี้เขาก็ยังซนอยู่ในอนาคตเขาก็จะมีนิสัยที่เปลี่ยนไปเพราะเราก็เลี้ยงหมาไซบีเรียนมาหลายตัวตั้งแต่วัยเด็กไปถึงวัยโตจนแก่แล้วเหมือนนายอร์กปารีสเนี่ยเราก็จะรู้ว่านิสัยแต่ละช่วงเวลาเขาไม่เหมือนกันเหมือนกับคนนั่นแหละครับช่วงนี้เขาอาจจะมีความแบบดื้อเป็นพิเศษแล้วต่อไปเขาจะมีวัยอยากรู้อยากเห็นแล้วก็จะเริ่มเป็นวัยแบบเริ่มอย่ามายุ่งกับกูและอะไรเงี้ยเล่นบ้างนอนบ้างแล้วก็จะมีความติดเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คืออนาคตก็ปล่อยไปตามช่วงเวลาเขา
อันนี้มันก็อยู่ตัวมันแล้ว คือมันไม่เปลี่ยนละเหมือนข้าวเจ้านั่นแหละข้าวเจ้ามันก็ไม่เปลี่ยนละข้าวเจ้ามันเป็นหมาที่เรียบร้อย มันก็อย่างนี้แหละมันไม่เปลี่ยนละ ข้าวนึ่งมันก็อยู่ตัวละ ถ้าสวยก็เรียบร้อยนะ เราอาจจะเหมือนแม่
ถ้าพี่ FC ยังดูน้องอยู่แล้วก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือทำเผยมุมมองไปเรื่อยๆก็มันจะไอตัวเนี้ยที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะมันก็เหมือนไดอารี่เล่มหนึ่งที่เราจดเอาไว้ตั้งแต่มันเป็นเด็กจนมันโต แล้วก็ได้ดูพัฒนาการมันอะไรเงี้ย จนถ้าสมมติทำไปสัก10 ปีอย่างเงี้ย เรากลับมาดูใหม่เราแก่แล้วเรากลับมาดูใหม่เราก็ยังเห็นความน่ารักของเขาพี่ว่าอันเนี้ยมันดีมากๆอะค่ะ
โอ้ย โอ้ยอุ้มหน่อยแม่อุ้มหน่อย จะอุ้มไม่อุ้มเนี่ย ฮะ จะมามีเหรอ หน่อยอุ้มหน่อย โอ้โอ้โอ้ไปให้แม่อุ้มหน่อยไป ให้แม่อุ้มหน่อยไป เอาโอ้โอ้โอ้
ทุกคนจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไอเนี่ยเล็บยาวอ่ะ
หมาที่ตายแล้วฟื้นอ่ะมันจะพิเศษมันก็พิเศษจริงๆนะ
หาแม่ไป